สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาออกแบบชุดของจังหวัดตากนะครับ แล้ววันนี้นะครับเราก็จะมาอธิบายเรื่องการลงสีนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ อย่างแรกนะครับผมจะขออธิบายแรงบันดาลใจของชุดนี้นะครับ ชื่อชุดเสียงครวญจากผืนป่าหยดน้ำตาจากเสือดำนะครับ แรงบันดาลใจนะครับมาจากเสือดำนะครับ เป็นสัตว์ ที่อยู่ในป่าทุ่งใหญ่นเรศวรนะครับ ที่เคยมีข่าวโด่งดังหรือว่า มีความไม่ยุติธรรมเกี่ยวกับ คดีนี้นะครับ ผมก็เลยนำมาเป็นแรงบันดาลใจนะครับ ในการรังสรรค์ชุดนี้ เพื่อที่จะทวงความเป็นธรรม และทำให้ทุกคนเห็นคุณค่าของสัตว์ป่านะครับ มาถึงเรื่องของสีนะครับ สีวันนี้ผมก็จะใช้สีแดงนะครับ สีเทานะครับ สีดำ แล้วก็สีขาวนะครับ ผสมกันนะครับ ซึ่งขั้นตอนของโครงกระดูกเนี่ย ผมจะลงสีเทาเป็นอันดับแรกนะครับ ต่อด้วยสีแดงนะครับ ให้ผสมกลมกลืนกันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ หลังจากนั้นผมจะตามด้วยสีดำนะครับ ในการลงสีนะครับ มาในส่วนของขั้นตอนการตัดเส้นหนานะครับ ขั้นตอนนี้ต้องมีสติและมีสมาธิในการเก็บนะครับ เพราะว่าต้องใช้ ความ นิ่งนะครับของมือนะครับ แล้วก็ดูเส้นแสงเงาว่ามาทางไหนด้วยนะครับ เราก็ทำตามเลยครับ ต่อมานะครับเป็นขั้นตอนการเก็บรายละเอียดต่างๆนะครับ ผมจะใช้ปากกาสีขาวนะครับ ในการเก็บรายละเอียดต่างๆนะครับ สาเหตุที่เรานะครับต้องเก็บรายละเอียดเพราะว่าเพื่อความเนียบของงาน เพื่อความละเอียดของงานนะครับ และเพื่อความสวยงามประณีตของงานนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เกือบเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดให้ครบทุกจุดนะครับ ถ้าชอบชุดนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ